แต่งตัวแบบนี้เลยวันนั้นอ่ะ โอ้ใส่โบสีดำด้วยวันนั้นอ่ะไม่ต้องมาแบบว่าจำไม่ได้หรอก
ใช่เหรอวันไหนอ่ะ
นานแล้ว นิวยังบอกเลยว่าหม่ำม้า โถเอ้ย
วันไหนยืนเหม่อหรือเปล่าแต่ไม่เคยเหม่อนะ
ไม่เหม่ออะ ขอตัง ขอตังค่าเมินด้วยนะวันนั้นอ่ะเอามา
ไม่มีไม่ให้
คือ ให้แต่เจสไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะให้เจ็ดอะไรก่อน
โหลพี่
ไม่เจอยังไม่เจอกันเลยไอ้นี่
เคยเห็นคนนี้ไหม คนเนี้ยอยู่กับคนชื่อหัวแดงอ่ะ คนนั้นอ่ะ
ใครอะใครเคยเห็นอะ
เจตตี้
มั่วแหละ
พี่โอ้โหไม่มีใครตอบเลยหรอ
ไหนมันไปไหนละ ไหนมันได้แฟชั่นอะไรบ้างอะ อยู่ป่ะเนี่ย ครับ
ฮะ
เอามายืมใส่หน่อยไอตัวที่เนี่ยที่มันเป็นวิ้งวิ้งอะขอใส่หน่อยดิ
มันกิฟไม่ได้มันกดใช้ได้อย่างเดียว
ใช่เหรอ
ใช่
มันกิฟให้กันไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ มันใช้ได้คนเดียวไม่งั้นอ่ะหนูขายไปแล้วไม่มีตังค์แล้วเนี่ยโอ้
ไม่มีตังค์ก็ฟาร์ม
ขอตัวอักษรหน่อยดิ เอาหมดเลย
เป๋าอะไร
กระเป๋า1442มาตรงนี้ดิเดี๋ยวกิฟให้คนอื่นอีก เนี่ยตรงเนี้ย สวัสดีเอามาเอามา
มันขาดแค่ตัว R นะ
มีหนูมีตัวอาอยู่เอาให้อันเดียวเองเหรอ โอ้โหรักลูกแค่อันเดียวเนี่ยนะ โอ้ โอ้อะไรเนี่ย เอาตัว S สามอันสี่อันเลยตัว S อ่ะเอาอีก
ตัวเอสเหลือสองเหลือสองอะ
ขอ เอาตัว S อีกหนึ่งอันหน่อย
หนึ่งอันใช่ไหม
เนี่ย ก็ได้ละ15,000ขอตังค์อีกได้ไหม
ใช่เหรอ
ได้มามา
ไปแล้วก็เอาไปขายสิถ้าอย่างนั้นนะ15,000ไปขายสิ
โอ้นกว่า
แค่นั้นก็พอแล้วใช้ชีวิตไปวันๆอ่ะ
อ๋อหนูฟาร์ม
ไม่ฟาร์มก็เป็นแบบนี้แหละ
หนูจกปูนอยู่
ฟาร์มอะไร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 ก็
จกปูน จกปูน
จกปูนแล้วไปทำอะไร
เอาแล้วปูนหายไปไหนเนี่ยโอ้โห เอาพี่ชัดปูนผมหายไปไหนเนี่ย
ก็เอาไปขายสิ ได้ตังค์
บอกว่าจกปูนแล้วเอาปูนอ่ะไปตีกล่องตีไงโอ้ย
มันใช้เยอะเหรอ
ใช่ใช้100กล่องรุ่น ปูนห้าอันต่อกล่องตีอาวุธหนึ่งอัน
หรอ มันก็ต้องทำอยู่ดีไหมอ่ะแล้วจะบ่นทำไมอ่ะบ่นไปเพื่ออะไรบ่นแล้วได้อะไรอ่ะ มันก็ต้องทำเหมือนเดิมอ่ะ ขอคำตอบหน่อยสิ เงียบทำไมอะ บ่นไปแล้วมันได้อะไร ในเมื่อมันก็ต้องทำมันก็ต้องใช้
ไม่อยู่ไม่ฟัง
ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเอง
ไม่ฟัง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 
ไม่ฟังอะไรก่อน
ไม่อยู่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 วู้ฮู้
ไม่อยู่อะไร ไปฟาร์มได้แล้ว
อะไรหมาม้าขอตังค์หน่อย
ขอตังอะไรไม่มี ไม่ให้ต้องไปทำเองบ้าง
เดี๋ยวโทรบอกนิวก่อนนะว่าหมาม้าไม่ให้ตังค์
ก็บอกนิวแล้วได้อะไรคิดว่านิวจะกล้าว่ามาเหรอ
ก็
ไม่กล้าว่าหรอก
โอ้ไม่รับจบ
โทรฟ้องเลย
พอ พวกกันนี่เอง
ก็ได้ไป15,000แล้วนี่เอาไปขายสิ
เอามาดูอันเนี้ยมันกระพริบได้เลยนะเนี่ย อันเนี้ยชื่อว่าตึงหนืดอันเนี้ยชื่อว่าจิ๋วอันนี้ชื่อว่าจิตลิศ
ฮะ
อันนี้ชื่อว่ากวางตุ้งอุ้ย
ถึงหนืด
มีอันนี้อีกดูนะ
ไหน
เอาอะไรเนี่ยโอ้ นี่ ผักบุ้ง ดูดิเห็นไหม
ไหนไหนผักบุ้งผักบุ้งตัวไหน
คนอันหัวไง
เหรอแล้วไหนกวางตุ้งเอาใหม่สิชี้ใหม่สิ
นี่ไงกวางตุ้ง
ใช่เหรอ
อันนี้ตึงหนืด
แล้วไหน แล้วไหนตึงหนืด
อันเนี้ยชื่อว่าจิ๋วอันนี้ชื่อว่าจิตลิศ
เหรอ ไหนจีนิดเอาใหม่สิจีนิดอยู่ตรงไหน
เออ นี่ไงจิตลิศ เอ้า
ยังมองไม่เห็นเลยจีนิดเนี่ย
คืออะไรเนี่ยมาถามทำไมเนี่ยเอาตังค์มาเลยค่าถาม เอามา
ไม่ให้ก็ให้ไปแล้วก็เอาไปขายก่อน ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
โอ้ยจะไปตีมาเป็นเพื่อนจิตลิศอีกอันนึงเนี่ยอยู่ใกล้ๆจิตลิศอีกอันนึงขอหน่อยตังค์อ่ะ
เงินตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอ ไปฟาร์มรอบหนึ่งก็ได้แล้ว 20,000อ่ะ
โอ้ ย
ให้ไปตั้งเยอะแล้วไม่ต้องเลย รู้จักทำงานบ้างนะ ไม่เคยเลี้ยงแบบโอ๋นะบอกไว้ก่อน เงียบทำไม
หืม
เงียบทำไม ทำไมไม่พูดล่ะ หรือเถียงไม่ทันหรือยังไง งานมันก็ต้องทำอยู่ไหมอ่ะ ถ้าไม่ทำแล้วจะเอาตังค์ไหนใช้
ไม่ฟัง
ขอคนอื่นไปวันๆแบบนี้เหรอ แล้วเมื่อไหร่จะรวยอ่ะถามหน่อยสิถ้าเราไม่ลงมือทำเองอ่ะ เดินขอคนนั้นทีคนนี้ทีพอคนนั้นไม่ให้คนนี้ไม่ให้ก็งอนอย่างนี้เหรอมันใช่เรื่องเหรอ ฮะ ได้ยินปะเนี่ยที่พูดได้ยินปะ ไอ้ดาบ
เดี๋ยวแม่ใจร้ายเหมือนอยาก รู้ไหม
เบ้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเบ้าจะไม่คุยด้วยแล้วนะ
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก
ได้โอเค
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก
ถ้าเบ้าจะไม่คุยด้วยตลอดไปแล้วนะ
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนักแม่ใจร้ายฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮัลโหลตังขอตังหน่อย
อะไร ไม่ให้ให้ไปแล้วเราต้องรู้จักทำงานบ้าง ไม่ใช่แบบรอแต่เพื่อนรอแต่อะไรอย่างเงี้ยรอแก๊งรออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตัวเองต้อง active ตัวเองบ้างไม่ใช่รอแต่คนอื่นอะแล้วเมื่อไหร่จะโตถามหน่อยสิ นิวยังไม่เห็นต้องพึ่งใครเลย แล้วจะโตตอนไหนอะ ถ้ามัวแต่รอเพื่อนแบบเนี้ยรอคนอื่นอย่างเงี้ยถ้าตัวเองไม่ทำอะไรเลยอะจะโตไหม ถามจริงแบบจะด่าคนเป็นไหมอะสมมติถ้ามันมี story ขึ้นมาอย่างเงี้ยเล่นไม้ก็กากฝึกบ้างไหม วันนั้นก็โดนไป13ไม่ใช่เหรอเล่นกันกับน้องมา เอาเวลาไปซ้อมด้วย
ใคร กากเจอไหมเจอไหม หนูโหดละ
ก็วันนั้นก็ยังแพ้อยู่เลยอะ13มาตัวเอง3มาเป็นไปได้ยังไง
เอาเลยอ่อนให้เหอะอ่อนให้เหอะเจอไหมมาม้าเจอไหม
อ่อนให้อะไรอ่อนให้อะไรก่อน
เอามาเจอกันไหม
อ่อนให้อะไรก่อน
มาออกมาออกมา
แพ้ ไม่ใช่แพ้แพ้แล้วก็พาน
ออกมาออกมาออกมา ก็อ่อนให้ไง
แพ้แล้วก็ไม่แล้วเราแพ้ก็พานแบบไปบอกว่าแบบ
อ่อนให้ บอกว่าอ่อนให้
อ่อนให้อะไร
พี่ผมอ่อนให้
อ่อนให้เหรอ
พี่เชื่อไหม
คือเชื่อ
เออ
เฟี้ยวจัด
เป็นไง เขาเชื่อผมหมด
อ่อนให้อะไรก่อนอ่อนให้อะไรก่อนมันเห็น
เขาเชื่อผมหมด
แล้วก็มีการไปบอกว่าเขาแก้ไฟล์เล่นโปรเล่นอะไรตัวเองสู้ไม่ได้เองอ่ะตัวเองต้องหัดเล่นด้วยนะ
โอ้ย ไม่เคยบอกว่าเล่นโปรนะ
ถ้าถ้า ถ้าแก๊งมี story จริงๆอ่ะ ถามจริงจะด่าคนเป็นไหมอ่ะ
ผมไม่ด่าผมให้เพื่อนผมด่าเพื่อนผมชื่อว่าเจตตี้
แล้วแล้ว แล้วถ้าแล้วไม่แล้วถ้าเจอเขาด่าจะร้องไห้ป่ะถามจริง
โลเจตตี้ผมอยู่ AFK เคลียร์หน่อยโดนด่า
อ๋อ อะไร
โดนด่าเนี่ย
ด่าเรื่อง
ผม
ด่าเรื่องอะไรก่อนไม่ได้ด่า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 เลย
โดนด่าเนี่ย ผมแค่ถามว่าใครมีการ์ดแฟชั่นบ้างบอกว่าที่ AFK มาเอาอะไรวะบอกเงี้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เพื่อน AFK เนี่ย โอ
แล้วมึงไป้ด่าเขาทำไมอ่ะ
เซ็งว่ะ ผม
แล้วเขาด่ามึงทำไมอ่ะ
มาซื้อการ์ดผมมาซื้อการ์ดไง
เออ
แล้วผมอ่ะไม่รู้ว่าใคร
ไอ้นี่แถไปเรื่อยนะไอ้นี่
เออ
ขายผมก็เลยเปิดไมค์ยาวไมค์กว้างถามว่าใคร
เออ เออเออ
ขายแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเงียบเงียบ
โหพี่
เออ
ดิ บอกเงี้ยผมก็เลย
เออ
พี่ดับ
บอกว่าเอ้าคืออะไรพี่ผมมาซื้อการ์ด
ไออยากโดนทุบป่ะไอ้ดับอยากโดนทุบป่ะไอเด็กนี่
มาเข้ามาหาผมดิ
ไอเด็กนี่กลายเป็นเด็กโกหกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะใครสอนให้
เฮ้ยเนี่ยเอาอีกแล้ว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 
เป็นเด็ก
ครับ
เพื่อน
โกหกฮะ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 
ผมจกปูนอยู่ดิเพื่อน
โอ้เพื่อนเดี๋ยวผมไปจกด้วยไงมาก่อนมาเคลียร์ก่อนเฮ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยโดนอีกแล้วเพื่อนโอ้ไม่ไหวแล้วเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวท้าเดิมพันก่อนนะ
ไอเด็กนี่นี่ ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับอย่ามึนไอ้ดับอย่ามึนไอ้ดับอย่ามึนนะ
ว่าไงจุง
อย่าดื้อดิ
ทำไรอ่ะพี่
อันเนี้ยแฟนเจตตี้
เสียงพี่โคตรไกลอ่ะ ใช่เหรอสวัสดีครับ
มั่วมั่วไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ที่คนที่ไปพัทยาหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โหคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะทำไมคุณ
อ้าวแล้วบอกว่าเป็นแฟนพี่เจส
โอ้โห
อ๋อโทษทีครับ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว
โอ้โห โอ้โห
อันนั้นมันเรื่องข้างนอกแล้วครับใจเย็น
โอ้โหโดนละ หมาม้าขอตังค์หน่อย
ๆขอตังอะไร
เร็ว ตังค์อะ
ไม่มีไม่ให้
ได้ยังเนี่ย
ไม่ให้
โอ้ งั้นกดขอกดต่อละไม่เอาละ
โกรธก็โกรธไปเลย
เออ จำไว้เลยตลอดไป
นิสัยอะนิสัยเราเหมือนเด็กอะเวลาไม่ได้อะไรไม่พอใจอะไรก็ไปชดประชันอยู่นั่นแหละ
โกรธตลอดชีวิต พูดจริง
ทำให้เห็นก่อนดิว่าตัวเองขยันอะตัวเองฟาร์มจริงๆอะ
ดู แฟชั่นเยอะไหมล่ะขยันไหม เป็นไงเป็นไง คืออะ ตอนหนูฟาร์มอะมาม้าอยู่กับหนุ่มไง
ขอโทษครับพี่
อยู่กับหนุ่มอะไรไม่มีหนุ่ม
คือฟาร์มอะ คนฟาร์มอะคือทำดีแล้วคนอื่นก็ไม่เห็นอะ เอาตังค์มา จะได้เห็น เร็ว คอหน่อย
ไม่
โอ้โหเบื่อไปละ
ไปเลย
คนไม่รักกัน
ลงไปเลยเหลืออีก25นาที
อุ้ยเอ้าอะไรเนี่ย เอ้า
อะไรอะ
คืออะไรโดนไฟไหม้ เอ้าอยู่ใน AFK คือโดนไฟไหม้ด้วย คืออะไรเนี่ยมาม้า เอาแล้วออกยังไงเนี่ย โอ้
นี่
โอ้ผมโดนไฟไหม้ด้วยเหรอพี่แชทเอ้าอะไรเนี่ย